4-3-3 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเจเนเซียนะครับกองหลังมีฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์นภเดชเมืองงามนะครับไปดู line up ของเมืองทองกันหน่อยนะครับวันนี้ 4-1-4-1 นะครับ
สัญญาณในสนามพร้อมครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่ม battle ครับเกมที่ เฉลิมพงษ์ให้พยายามจะกดดันข้างบนนะครับทิ้งบอลยาวชลบุรีเล่นฉาบฉวยมาครับอามาดูกระแทกเกือบจะไม่อยู่ครับ แต่หลักเหลี่ยมยังดีครับเยสเปอร์นีโฮมดักบอลได้สวยเลยปิดผมจ่ายทะลุขึ้นมาเอาเลยครับวิถีบอลตรงนี้ ผู้ช่วยปล่อยก่อนเลยครับปรเมศซัดมาโอ้โหสุดท้ายเลือกยิงมุมแคบยังติดเซฟของชนินครับบอล2
ก็อาจจะลำบากหน่อย วิ่งมาตรงนี้ไม่มีธงนะครับ แล้วไม่มีธงย้อนด้วยเท่ากับว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินมองไม่ล้ำหน้าครับแต่จะยิงลูกนี้โอ้โห
ปล่อยบอลออกมาเลยครับให้กับอามาดูเกือบจะพลิกหนีได้แต่ว่าเจอกิจพรมแย่งมาพลิกปรเมศซัดตรงนี้กลับตัวยิงแต่โดนไม่เต็มครับ
โอ้โหโอกาสที่นับนิ้วนี่ครั้งที่2แล้วนะครับปรเมศ โดยเฉพาะดานิโลแล้วก็อามาดูอัลตาร่า
ตรงนี้พลาดแล้วให้เข้าการดานิโลยิงครับติดเซฟของปฏิวัติครับโอ้โห
นะครับดูเนื้อง่ายราคาแพง สุบัญญาไปฉกบอลได้นะครับเปิดมาเนี่ยโอ้โหต้องชม ปฏิวัตินะครับเพราะว่า ปฏิวัติเนี่ยออกมาเร็วมากๆเนี่ยไม่งั้นเสร็จเลยนะครับ
แต่ว่าทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้เราจ่ายเข้ากลางมีฉลับนะครับ 50-50 บวกกัน ยังปล่อยเป็นจังหวะไหลต่อซัดไกลของทางสารสนธิสวัสดิ์ออกไปครับ
ปรสิน
บอลให้เจริญศักดิ์ใกล้ๆมีซาดอนะครับ ท้ายเลือกมาให้วีรเทพครับเปลี่ยนจุดในการเปิดยัดเข้ามาบ้องโอ้โห แม่ตรงนี้ได้ขึ้นท้ายจะเดียวๆของทางโอชาแต่ว่ามันข้ามคานไปนิดเดียวครับ
คิดว่าย้อนเข้าไปแล้วนะครับ ดูขึ้นมาปึ้งตรงนี้เนี่ย เดินทางไม่เร็วมากแต่บอลมันมีทิศทางนะครับแต่กลายว่ามันโด่งข้ามคานออกไป โอ้โหถือว่าโอกาสได้ลุ้นสุดๆเลยครับ 45 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการแก้เกมจะเป็นยังไงชลบุรี 10 เกมที่เล่นในบ้านในฤดูกาลนี้มีแค่เกมเดียวคือกับแบงคอกที่ไม่สามารถทำประตูได้นะครับ
ดูกันต่อนะครับฝั่งของเจ้าบ้าน ปรเมศแต่งบอลแรกอยู่ไหลซาดอคืนกลับมาสายวีรเทพยกตรงนี้ไอ้ชาร์จมาโอ้โหยังติดเซฟของชนินครับก็ทำกันสวยแล้วตรงนี้จบที่วีรปองบอลด้วยครับ
โอ้โห ใช่ครับ
โอ้โห
ดูจะเคล็ดแต่ตรงนี้สิครับโอ้โหน่าจะได้ประตูขึ้นนำแบบสุดๆของทางเมืองทอง
ให้สุพรเปิดนิ่มๆมาโอ้โหบ่งไม่ได้ครับก่อนจะถึง ตัวหลังนี่มีรอแล้วนะครับทางซาดอแต่ยังได้ต่อครับปีเลปอฟแล้วสุดท้ายโอ้โหพลิกมาได้แล้วแต่ว่ามือไม้ไปออกก็เสียฟาวล์เลยครับยังโอเคครับ
เนี่ยครับอ่ะดูชัดเนี่ยครับ คือ ก็ไปขวางครับคือยกมือเข้ามาเรนป๊อปที่มือไม้ของเขาเนี่ย ก่อนหน้านี้ฉัตรมงคลนะครับ และทีนี้เนี่ย ชานรงค์ โดนไปเต็มหน้าอีกแล้วครับเนี่ยครับ
นี่เลยครับ
คราวนี้ไม่รอดแล้วครับ ชลบุรี
เอาบอลตรงนี้ของทางปฏิวัติออกมาไม่ดีแล้วเข้าทางไดโลยังออกมาช่วยเซฟแก้ตัวได้ครับโอ้จังหวะออกบอลเหมือนเตะไปให้ดานิโลเลยครับดึงหลบทางฉัตรมงคลเข้ากลางมาครับ สาธิพิชาให้เอกนิต บอลกินพื้นที่จี้เข้ามาไหลต่อมาที่ปรเมศ หันหน้ามาเจอบอลพอดีครับปรเมศถึงเส้นหลังหักกับไม้สุพรในกรอบ มีตัวเดียวสุพรเลือกปั่นเลยเอา
โอ้
1-0 ครับโอ้โหตรงนี้เมืองทองครับโอ้ขึ้นนำ
โห
1-0 เหลือ10 คนแล้วปั่นตรงนี้โดยที่ชนินไซยะออกมาไกลนิดเดียวโดนเลยครับ
แต่ดูสุพร ตั้งใจปั่นเองนะครับโอ้โหแล้วโค้งเข้าไปเสาไกลแบบนี้นี่ โอ้โหชนินที่วันนี้เซฟสวยๆมาหลายที คราวนี้ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับดูปั่นลูกนี้เนี่ยโค้งแล้ว พอมันไซส์เห็นเลยครับ โอ้โหยิงแบบ
จังหวะสองเป็นของโกซุกิให้มาอามาดูออตตาร่าอามาดูหักมาสุบัญญาซัดเอาติดเซฟโอ้โหเหนียวครับเอาเคลียร์แล้วสุดท้ายโอ้หันมาปุ๊บบอลอยู่ใกล้ตัวแม่ดีแล้วไปก่อนที่เดือดร้อนครับซาดอเป็นทางกฤษดากาแมนแฟนๆชลบุรีลุ้นหน้าดูครับกฤษดาวางตรงนี้ลึกลดมาป้องโอ้โหตรงนี้เกือบเหมือนกันแต่ว่ามันเข้าคาหน้าต่างแล้วเป่าจบเกมไปเลยครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้เป็นเมืองทองนะครับที่บุกมาชนะชลบุรี1-0นะครับประตูชัยของ